ดีครับมาพบอีกแล้วนะครับ อ่าเป็นช่วงที่ว่า ให้ความรู้แบบไม่ เหมือนไม่ได้ให้ความรู้นะครับ เหมือนมาเล่นให้ดู แบบสนุกสนุกนะครับ อ่าเบเบิลวันนี้ผมเห็นมันอัปเดตนะครับ เห็นมีตัวที่ให้แบบอ่า จะเพิ่มเป็นสองเลเวลในอัพเลเวลอย่างเดียวได้ถึงร้อยยี่สิบ อ่าน่าจะมีตัวละครใหม่มา เป็นตัวอะไรกันอ๋อไอตัวนี้ อ๋อโอเคก็สร้างกันเลย อ่า ไอดีผมผมจะเน้นเป็นตัวผู้หญิงนะครับ ไปหน้าทำเป็น อ่าเบเบลหน่อยเลยกัน อืมเบเบล ส่งผม แบบไหนดี สั้นๆดีกว่า ทรงโอ้สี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 นี้สีนี้ อืม ได้แล้วแหละ โอเคไปกัน มาตรวจสอบก่อน อืม ไอตัวที่สาม อืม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  ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สี่ โอเค ได้สร้างตัวกันต่อ อ่าช่องของผมผมจะมีธรรมเนียมอยู่นะครับ ว่าผมจะใช้เป็นหนึ่ง อ่าหนึ่งโอหนึ่ง โอตัวโอ โอ อ่ามีเลข เก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งไปแล้วเอาเป็นเลข อ่าหกด้วยกัน ไม่นะครับ ไม่เลือกตัวนี้ผมจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ ผมจะเอาไปใช้กับตัวอื่นนะครับ โอเค เราไปเล่นกันเลย มาถึงก็เวลสามเลย เพราะว่าร้อยยี่สิบอ่าเล่นประมาณสักวันสองวันก็ร้อยยี่สิบแล้วนะครับ ผมจะเอาไปใช้กับตัวอื่นดีกว่า มันเป็น เอาผมคิดว่าผมจะเลือกอาชีพไหนอยู่ดูก่อนนะครับ ข้ามไปเลยนะครับในเรื่องผมเล่น Maple M ใน พี ซี มาเคยเล่นมาแล้วนะครับในเรื่องผมไม่อยากค่อยอยากเสพเท่าไหร่ ข้ามรัวๆเลยนะครับ โอ้ โอเค ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ โอเคให้หมูมาแล้ว ทำ quest ทำ quest กดไปเลย ต้องใช้เวลานะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะมีกิจกรรมใหม่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเดี๋ยวผมทำภารกิจของอาชีพใหม่ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า Maple M นี้ยังมีคนเล่นอยู่ไหมนะครับตอนนี้ มีใครดูผมที่ยังเล่นอยู่ก็พิมพ์มาได้นะครับว่ายังเล่นอยู่หรือ เล่นตัวไหนเวลถึงไหนแล้ว ผมอ่า ไอ ดี นี้ผมเพิ่งมาเล่นนะครับ เมื่อก่อนผมผมมีอยู่ ไอ ดี หนึ่งแต่ว่าก็เลิกเล่นไปแล้วครับ เลยเลยก็จำรหัสไม่ได้เหมือนกัน ผมจำไม่ผิดผมรหัสอ่าล็อกอินด้วยเฟซนะครับ เฟซของของผมผมก็ลืมรหัสไปเลยก็ต้องทิ้งไป เมื่อก่อนผมเล่นแรกๆผมเล่นเป็นอ่าอาชีพอ่าอะไรเรียกว่า อ่ามันมาอ่าตัวที่ใช้ธนู อยู่ในอ่า ไออัศวินอะไรเลยว่า แต่จำไม่ได้ แต่ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปดูข้างหน้าเดี๋ยวก็รู้ กดไป ผมจะทำภารกิจอ่าให้ถึงแค่เวลสามสิบนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้ auto แล้ว แบ่ง skill กันให้หมด ใช้ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นใน พี ซี มันผมสามารถเอาเอาตัวละครไปฟาร์มใน map Golem ได้เลยนะครับ แต่ในมือถือรู้สึกว่าจะ ยากไปสักหน่อยนะครับ หรือว่าจะเล่นเองก็ได้นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเราทำแบบนี้จะเร็วกว่านะครับ อืม อันนี้มันเป็น อันนี้ นับมาเลยก็ได้ เราต้องใช้ ตัวเพิ่มละคร โว้ให้ถึงสิบอัน โอเค เอามาเลยก็ได้ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงเอาไว้ตัวอื่นดีกว่านะครับ ไว้นี้โอเค เอาอันนี้เอามาเลย ไอ้บัตรผ่านเข้าไว้ก่อน โอเค เอา มาด้วย โอเค แค่นี้ก่อน ใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ถ้าผมใช้บูทมันก็จะเร็วกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมจะจะเอาไปใช้กับตัวอื่นมากกว่า ผมคิดว่าผมจะเลือกมาอีกสักตัวละครหนึ่งนะครับ เอามาเล่น แต่ก็ว่าไปผมก็รู้สึกคิดถึงใน พี ซี นะครับ อ่า ใน พี ซี ถ้าตอนนี้ถ้าเขา อ่า ไม่ได้แบบว่า อ่า ปิดเซิร์ฟไปนะครับ ผมก็น่าจะเลเวลสองร้อยห้าสิบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า ตอนที่ว่าเขาปิดไปตอนนั้นผมเลเวลประมาณสองร้อยยี่สิบสามหรือว่าสองร้อยยี่สิบสี่จำไม่ได้นะครับ ใน พี ซี จะเก็บเลเวลยากกว่านะครับ แต่มันก็เป็นเสน่ห์ของมันนะครับ คือเราต้องเล่นเอง ผมเล่นอาอาชีพอ่าคาริน่านะครับ ไอตัวเจ้าหญิงที่ใช้สู้นะครับ คลิปที่แล้วผมได้พูดไปว่าผม อ่ารออาชีพตัวไหนอยู่ ก็รอต่อไปนะครับ ไม่รู้จะเข้าตอนไหนคาริน่า ผมอยากเล่นเอาเป็นตัวหลักเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ผมชอบ story ของ คาริน่ามากเลยนะครับ เป็นองค์หญิง <laughs> เลยต้องหนีหนีจากอาณาจักร เพราะว่าอ่า ไอตัวบอสมังกรอ่าชื่ออะไรแล้วอ่ะ ไม่ได้เล่นนานประมาณปีสองปีแล้ว ชื่ออะไรแล้วอ่ะอ่าลืมชื่อแล้วอ่ะ อ่าเดี๋ยวกดใส่ โอ้อยู่ช่วง ว่าทำไมเดินนานจัง กด น่าจะให้ ทำภารกิจต่อไปนะครับ มาดูรางวัลเราจะได้อะไรมาก่อน อ๋อต้องเวลยี่สิบก่อนถึงจะได้ ถึงจะได้อาวุธมานะครับ โอเค เวลสามสิบจะได้เสบียง ใส่ skill บัฟไม่มี พูดไปนึกๆไปก็นึกถึงเบเบิลใน พี ซี นะครับ ถ้า เขายังไม่ได้ปิดตัวไปตอนนี้ผมคง เล่น เบเบิลใน พี ซี นะครับ นึกถึงวันวันวันจัง วันที่ต้องแบบ เก็บ ตีมอนเป็นชั่วโมงถึงจะอัพหนึ่งเลเวลนะครับ หลังจากสองร้อยขึ้นไปคือแบบว่ากดยากสุดๆคิดว่า ผมเคยเล่นอ่า คือ อ่าใน พี ซี เราต้องเล่นทุกตัวนะครับคือมันจะได้ลิงก์ก็เหมือนกับใน Maple M นะครับเหมือนกันเลย แต่ว่าใน พี ซี มันจะนำหน้า ไปกว่าตอนนี้นะครับ ผมยังจำความรู้สึกตอนที่ว่าเล่นอ่า Thunder Breaker ได้อยู่เลยนะครับเจ็บนิ้วไป <laughs> เล่นแบบว่าสุดๆ แต่มันก็คือเสน่ห์นะครับ อ่าเล่นในมือถือกับเล่นในคอมพิวเตอร์มันอารมณ์มันผิดกันเลยนะครับ คือแบบว่าถ้าเราเล่นใน พี ซี ก็คือ เราใช้วาร์ปได้เหมือนกันนะครับเหมือนกับในนี้นะครับแต่ว่าใน พี ซี เราต้องเดิน quest เอง เดินอะไรเองมันไม่เหมือนกับใน โทรศัพท์มือถือที่เรากดแล้วมันก็จะพาเดินให้เองนะครับ มันก็คนละคนละแบบกัน คลิปนี้รู้สึกน่าจะนานนะครับ เพราะว่าผมจะเก็บเลเวลให้ถึง สามสิบ นะครับแล้วผมก็จะปล่อยไว้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะลงอีกคลิปนะครับว่ามาดูกันว่าพรุ่งนี้ผมจะใช้ตัวอะไร ที่จะเอามา อัพเลเวล ที่ผมจะใช้ไอ อ่าอะไรเรียกว่า เดี๋ยวไอ้พวกนี้เอาไปให้ ตัวไอ้นู้นดีกว่าอีกตัวที่ผมเล่นเป็นตัวหลักก่อน เลเวลสิบสี่ ถ้าผมใช้ใช้ไม่ได้ต้องเวลยี่สิบก่อนโอเค ให้เวลยี่สิบก่อนก็ได้ผมเอาไปปล่อย auto ไว้ รออึดใจเดียว แต่ว่าเวลสามสิบถึงจะใช้นู้ได้ ใช้สุดไปเลย อ่าใช้ อ๋อมีกำบันไดด้วยรางวัล อืมน่าสนใจน่าสนใจ ถอดไปเลยนะครับ โอเค ถือว่าโชคดีอยู่นะครับ โอเค เราต้องการอยู่พอดีเลยตอนนี้ เอา ทำไมตัวไม่ได้ตัวไม่ไปตัว เอา ตัวได้แค่นี้เหรอ ก็ต้องอยู่แล้ว ให้ตัวละครเกือบตัวหรือไม่กำหนดจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว ไม่สามารถ ตัวละครนี้ผมไม่สามารถทำละครใหม่ได้แม้จะลบตัวละครนี้ก็ตาม โอเค ที่ผมหวังสูงสุดก็คือไป ได้ไม่ยาก ไอ้พวกอัปเกรดอุปกรณ์นี่ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ผมสนใจใบคูณใบพวกนี้มากกว่า โอ้เวสิบห้าอยู่เลยตอนไหนยังเวสิบวันนี้ รู้สึกอยากจะกดเองไหม โอเค กดเองดีกว่า กดเองรู้สึกว่ามันจะเร็วกว่านะครับ เดี๋ยวผมเอาไปฟาร์มเองดีกว่า อยู่ด้านบนหรืออยู่ด้านล่างวะจำไม่ได้แล้ว ต้องหานะครับ โอเคอยู่ด้านล่างแปลว่า โอ้นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเคมาถูกทางแล้วไปด้านบนไปโกเลมสีแดงนะครับ มันจะให้ อี เอฟ พี มากกว่าโอเคมาถึงแล้ว ผมจะใช้นี่ กดไปเลย ใช้นี่ด้วย โอเคโจมตี โอ้โหโคตรเบาเลย เรายังเวลนี้เลยแต่ว่านะ ต้องทำใจ โอ้โห ทำภารกิจจะเร็วกว่าไหมเนี่ย โหถ้าเป็นใน พี ซี แป๊บเดียวแป๊บเดียวเองนะครับเวลก็จะขึ้นแล้ว โหทำภารกิจดีกว่าขนาด เวล ไม่ไหวไม่ไหว ว่าเราไม่ได้ใส่ของ แต่อาวุธมันก็ไม่ได้ให้อะไรมา มานะ ใช้ใช้ไปก่อนตอนนี้ ให้เวลยี่สิบทนไปหน่อย เดี๋ยวก็เวลยี่สิบแล้ว คลิปนี้น่าจะนานนะครับ ดูทรง กี่นาทีแล้ว โอ้โห สิบหกนาทีแล้ว โอเค โอ้ ทำให้เวลเวลเลื่อนเร็วกว่าจริงด้วย ถ้าเป็นใน พี ซี คือทำ quest มันก็เวลเพิ่มเร็วนะครับ แต่ว่า ส่วนมากเขาจะไปฟาร์มกันเองมากกว่านะครับ ดูทรงแบบว่าเรามาใช้ใน โทรศัพท์มือถือไม่ได้นะครับ มันระบบแตกต่างเลยรู้สึก โอเค สิบ เจ็ดแล้วนะครับ อีกสามเวลยี่สิบ โอเค สองเวล อ่า ไหนๆก็มาตรงนี้แล้ว อ่า ไปเอาเงินซื้อ เอาเงินไปซื้อยาผล สักหน่อยดีกว่า โถนนแดงมาหมดเลยก็ได้ เอาไปซื้อ เราจะซื้อน้ำยาเพิ่มเลือดกับเพิ่มมานา เวลยังน้อยอยู่ใช้ไอ้ตัวนี้ไปก่อนก็ได้ สักสี่ร้อยเหลือเฟือมั้ง ยังมานาออกกดปิด ยัง มานา สามร้อย เหลือเฟือ โอเคกดต่อ โอ้โห คัดซีนอีกแล้ว คนก็รีบๆอยู่ เดี๋ยวผมก็มาทำอ่า มาดูกิจกรรมนะครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรมาบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ดูไปก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวดีเอ่อรีวิวยังไงดีนะครับเปเปิล ในมือถือนี้ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ผมก็ไม่แทบไม่ได้ล่าบอสเลยนะครับ ผมก็เข้ามาก็แค่ฟาร์มเงินตั้งๆไว้รอ อ่าตัวละครที่ผมอยากเล่นมานะครับ มีเก็บมีกิจกรรมอะไรมาก็เล่นเล่นเล่นไปแบบนั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรจริงจัง ส่วนมากผมจะไปเล่นเกม อ่าเกมอื่นเสียมากกว่านะครับ โอเคเวลยี่สิบที ใช้ได้ ใช้สิกับโปรอะไร ใจจริงอยากเล่นถึงสามสิบนะครับ จะได้สัตว์เลี้ยงมาด้วย แต่ว่าเอาแค่อาวุธมาก่อนก็พอ มาดูกันว่าดันเจี้ยนเปิดให้เราเล่นแล้วหรือยัง ต้องเลเวลหกสิบถึงจะเปิด เราไปฟาร์มด่านไหนดีอะ หรือว่าเราจะไปฟาร์ม อืม เราไปเราไปฟาร์มด่านนู้น โอเคเราเอา เราไปความไปก่อนก็ได้ เอาเอาลืมลืมลืม ไปยังไงแล้วลืมแล้ว อันนี้มันบินไปโน่ ก็คงไม่ไหวนะครับ ใช้วิธีนี้ดีกว่า แบบนี้ง่ายกว่า อืม พวกรถไม่มีแล้วเหรอ อ่า จิบหาย กลับไม่ได้ โอ้ ลืมลืมลืมภารกิจ <laughs> ลืมไปเลย อืม ที่นี่ก็ไม่เลี้ยวเนาะ โอเค ใช้ฟาร์มไปเลย สัตว์เลี้ยง ใช้เป็น ไอ้นี่ ใช้เป็นไอ้นี่ โอเควางใจได้เลยโอเค อ่าเดี๋ยวเราเอ่อเดี๋ยวผมมาเจอกันคลิปใหม่นะครับโอเค bye bye เรา ค่อยมาเจอกันนะครับโอเคไปละ